ครับแล้วก็เราก็คุยกันจบเรียบร้อยว่าเหตุผลเพราะอะไรนะแล้วก็พยานเราก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าคดีชมพู่ก็ยังเป็นพยานของเราชุดเดิมนะครับส่วนเรื่องของ
ค่ะ
น้องเบ้นนะ
อืม
ผมเล่าให้ฟังในเรื่องของบอลบางแก้วนะครับ
ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยท่านวีระชัยมาทำคดีมาควบคุมคดีโดยใช้สภ.คูคตเนี่ยเป็นคนทำคดีปรากฏว่าไฟฟ้าช็อตนะครับพิสูจน์หลักฐานหนึ่งเนี่ยของปทุมธานีก็ระบุว่าไฟฟ้าช็อต นะก็ไม่สามารถเอาผิดได้
อืม
ต่อมาพ่อเขาเนี่ยมาร้องผมก็พาไปพบท่านศรีปรา แล้วก็ไปทำพิสูจน์หลักฐานใหม่จนสามารถแจ้งข้อหาบอลบางแก้วนั้นก็หาประมาททำให้หมดถึงแก่ความตาย
อืม
ทีนี้ตอนหลังเนี่ยเราไม่ได้ทำ ถึงชั้นศาลเราทำแค่พอพิสูจน์ว่าบอลบางแก้วมีความผิดเบื้องต้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็เหมือนหน้าที่เราทีนี้ ทุกขั้นตอนเนี่ยเราก็พาพ่อเขาไปคุยกับท่านศรีวราทุกอย่างเคลียร์หมดแล้วก็เขาก็เผาศพลูกเขาไป
ค่ะ
ต่อมาเขาไปทำเรื่องของการบันทึกให้เงินเยียวยากันน่ะ ผมก็ไม่รู้เท่าไหร่หรอกแต่รู้แต่ว่าพ่อเขามาได้มา1 ล้านแล้วตอนหลังพ่อเขาออกมาร้องว่า ได้เงินไม่ครบ แล้วก็คดีไปถึงอัยการทีนี้ ช่วงสถานการณ์ติดโควิดก็เลยเลื่อนคดีมาไม่ใช่ไต่สวนนะครับคือเป็นการสืบพยานนะ
ค่ะ แสดงว่ากติกที่มาโพสต์ว่าเหมือนพี่เหมือนทำงานล้มเหลวในคดีต่างๆเป็นการ
ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่อ่ะ
discredit ไหมคะ
อันมั่วมันไม่รู้อยู่รูไหนมาก่อนนะทีนี้คือเอาอีกคดีที่4เนี่ยคดีของลาลาเบลเนี่ยศาลชั้นต้นก็จำคุกหมดทุกคน6
อ่า
คนที่ศาลบุรีแล้วก็เดี๋ยวรู้สึก เดือนกันยาเนี่ยนะครับจะอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นะดังนั้นทุกคดีที่ผมพูดอ่ะผมทำเสร็จเรียบร้อยหมดแหละนะ
ค่ะแบบนี้พี่จะเอาผิดกระติกไหมคะในฐานเหมือนหมิ่นประมาท
ไม่ อะเสียเวลาไปว่ากันในคดีหลักเลยเพราะคดีพวกหมิ่นประมาทมันคดีเด็กๆ นะครับ
โอเคค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เนี่ยนะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะหลังจากที่เมื่อช่วงบ่ายโมงนะคะได้มีการ